สิ่งที่จะต้องรู้ต่อไปสำหรับผู้อยากพ้นทุกข์นี้ อยากภาวนาอยากไปทำความเข้าใจ ในธรรมะอันลึกซึ้งนี้ จะต้องรู้ต่อไป นั่นก็คือตัวรู้มาจากไส เป็นสำคัญเลย อาตมาใส่หรือเอิ้นจิตเป็นตัวรู้เลยได้ ตัวรู้มาจาก วิญญาณธาตุการเกิดขึ้น ของชีวิตนี่แหละ ชีวิตเกิดขึ้นด้วยเหตุสามประการ หนึ่งในสามก็คือวิญญาณธาตุ วิญญาณธาตุ เขาเรียกว่าธาตุรู้นะ แปลตามตัวมันนะ วิญญาณธาตุคือธาตุรู้วิญญาณคือรู้ ตอนมันเข้ามาอยู่ตอนเกิดเนี่ยต้องมีวิญญาณมาปฏิสนธิคือมาเกิด วิญญาณตัวนั้นแหละ คือตัวรู้ตัวนั้นแหละอยู่มาจนถึงนี่เย็นนี้ละ บ่นั้นไปใส่ได้ ตายบ่ได้ยังออกจากกันนะ อยู่มาเย็นนี่ตัวรู้ตัวนี้ ก็คือวิญญาณธาตุตัวนั้นแหละอย่าลืมเด้อพวกเราคนภาวนาเนี่ย จิต ก็อันเดียวกันแหละ แต่ว่า อาตมานี่ จับตรงวิญญาณธาตุ มาปฏิสนธิ ก็หมายถึง ธาตุรู้ หมายถึงผู้รู้ หมายถึงตัวรู้แล้วก็หมายถึงจิตหมายถึงใจหมายถึงมโนนำ เขาไปค้นหา เอาเขาไปค้นหาจิต แล้วก็เข้าไปค้นหาใจเข้าไปค้นหาตัวรู้หามโน เอาหยังเข้าไปค้น เอาตัวรู้ ตัวรู้ต้องเข้าถึงเนี่ยนะ ผู้ที่จะไปค้นหาเนี่ยต้องเข้าถึงตัวรู้ซะก่อนเนี่ย ถ้ารู้จักว่าตัวรู้ซื่อๆเนี่ย คือใจนั่นแหละคือตัวรู้สิ รู้ซ้ำนี่บ่ได้ มันจะแยกแยะบ่ออกนะ จะเข้าถึงตัวรู้เลย ตัวมัน ปกติพวกเฮาเข้าถึงตัวรู้อยู่ใน อย่างเฮานั่งภาวนานี่ เฮาดูลมแม่นบ่เฮาเบิ่งพุทโธแม่นบ่ เฮาบริกรรมหยัง ก็แล้วแต่ สติเฮาระลึกตัวรู้นี่ต้องอยากซะก่อน อยากว่าสิภาวนาดูลมหายใจเข้าออกก็สิ มันต้องอยากซะก่อนนะตัวรู้อยากเลย ซะก่อน แล้วรู้ตัวรู้เข้าไประลึกถึงลม ให้เห็นลมคันเห็นลมเมื่อใดนั่นคือสติมีแล้ว ตัวรู้จะต้องกำชับให้มีสติ เห็นลมนี่ให้มันต่อเนื่อง ตัวรู้กำชับเลย มึงอย่าลืมได้ นะเบิ่งลมให้ต่อเนื่องได้ตัวรู้กำชับอยู่สิ มันจังอยู่เด้ สตินั่น กับตรงนี้ นะอารมณ์อื่นผ่านเข้ามา ภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ ไปคิดฮอดนี่ยังอ่ะ อารมณ์ผ่านเข้ามา ทิ่มอารมณ์เก่า ไปรับอารมณ์ใหม่เลย สติก็ไประลึกรู้อารมณ์ใหม่เลย อารมณ์เก่าก็ดับไป รู้อารมณ์ใหม่แล้วก็อารมณ์ใหม่ก็เกิดต่อเนื่องไปจังซี่ ถ้าตัวรู้ ขาด การกำชับ ว่ามึงอย่าลืมได้เดี๋ยวนี้มึงกำลังเบิ่งลมอยู่นี่จังซี่นะ กำชับอยู่จังซั่นแหละ จังอยู่ได้ ตัวรู้มันไปอิงกับ ลมหายใจเข้าออก เวลาลมเข้าเฮาฮู้นั่นแหละฮู้ตัวนั่นแหละ เวลาลมออกเฮาก็ฮู้ เนี่ยนั่นแหละฮู้ตัวนี้แหละ ตัวเดียวกันนี่รู้ตัวนี้เป็นจังซี่เฮาสิเห็นเป็นจังซี่ถ้าเบิ่งแล้วเฮาสิเห็นบ่เฮาจะเข้าถึงตัวรู้แต่เฮาอาศัยลม หรือพุทโธ ถ้าเฮาฮู้ว่าพุทโธ จมพุทโธเฮาฮู้ว่าเฮาจมพุทโธอยู่นั่นหมายความว่าเฮามีสติ แล้วก็มีตัวรู้เข้าไปรู้ แล้วก็ตัวรู้รับรู้ในพุทโธที่รู้นั่นน่ะ มันเบาไปเบามามันก็ซับซ้อนอยู่หั่นน่ะ มันตัวเดียวนั่นแหละ มันไปอิงอยู่กับพุทโธ รู้ไปอิงอยู่กับพุทโธ เฮาก็เลยเห็น ตัวรู้นี่บ่ชัดเจนนะเนี่ย เมื่อเห็นตัวรู้บ่ชัดเจนมันแยกแยะบ่ได้ ว่าตัวรู้กับจิตนี่มันเป็นจังได แยกบ่ได้ ถ้าเข้าถึงตัวรู้โดยบ่มีแนวอิงเนี่ย ได้บ่ ขึ้นอยู่กับความใส่ใจ ของแต่ละท่าน ถ้าเราใส่ใจเราก็จะเห็นตัวรู้ อยู่ในอารมณ์รู้ มันไปค้างอยู่กับอารมณ์รู้ แต่บ่ได้ไปค้างอยู่กับพุทโธบ่ได้ค้างอยู่กับลมหายใจเข้าออก บ่ได้ค้างอยู่กับ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่มันก็ไปค้างอยู่กับอารมณ์รู้ นั่นเอง ถ้าเราอยากเห็นตัวรู้ต้องสร้างอารมณ์ อะไรฮะอารมณ์หนึ่งนะ ลมหายใจเข้าออกก็เป็นอารมณ์หนึ่งนะ พุทโธก็เป็นอารมณ์หนึ่งหนึ่งนะแต่มันไปอิงอยู่หันตัวรู้ ถ้าบ่อยากให้มันอิงเราก็ต้องไปสร้างอารมณ์รู้ขึ้นมา แล้วก็รู้ก็จะปรากฏอยู่กับอารมณ์รู้นั่นเอง ที่นี่ก็เบิ่งได้มาเนี่ย ให้อยู่นานๆจนชำนาญนะ ชำนาญในการเข้าถึงตัวรู้ ถ้าชำนาญแล้วก็จะไปแยกจิต แยกมโน แยกใจ กับตัวรู้ หรือ ไปเห็นความจริงของจิต ของใจของมโนกับตัวรู้นี่ เป็นอันเดียวกัน เห็นจังสันอีหลีนี่